วันนี้เราจะไปส่งรถกันที่ จังหวัดตากนะครับ อันนี้ก็เป็นรถลาก แมคโครนะครับ เขาลากได้สารพัดเลยเป็นดุมหกล้อหกน็อตนะครับ เหล็กรางห้านะครับคันนี้ในราคาที่ เจ็ดหมื่นบาทนะครับ กว้างสองเมตรสามสิบยาวที่ห้าเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นสลี่ช่างเขียวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่สายไฟนี้เราเดินไปเพื่อให้สัญญาณกับเพื่อนร่วมทางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดุมหกน็อตนะครับ กระทะใหม่ ข้างหลังก็จะเป็น บันไดรางสี่ นะครับตัวนี้เป็นรางสี่ ตัวนี้รางสามจะเป็นเหล็กรางหมดเลยนะครับไม่งั้นมันแอ่น เคยใส่เหล็กกล่องไปตรงนี้นะครับ ไม่ไม่เอาไม่อยู่ครับ บี้หมดนะครับต้องใส่ราง นี่ก็รางสี่รางสามรางสี่นะครับ ตัวนี้ก็ทำเสริมให้พิเศษนะครับ ขาค้ำ มีโซ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้รวมๆแล้วก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณสองเมตรเก้าสิบนะรวมรวมล้อขอบขอบ